อุ้ยดูเหมือนว่าเขาอ่ะกำลังจะตกลงไปข้างล่างแล้วเอ้าเขาปล่อยมือเอ้าชิบหายแล้วไงเอ้าเฮ้ยอยู่ดีๆก็หายอะไรไม่ตอบไม่หรอกมั้งคงมีร่มชูชีพแหละเขาคนนี้นะครับกำลังคุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็ได้เดินไปด้วยแล้วก็ก้าวเท้าผิดเอ้าเฮ้ยตกสระน้ำเอ้าไม่ได้ตกอ๋อแค่จะมานั่งตรงริมสระน้ำเฉยๆ หล่อเท่กันเลยทีเดียวแล้วคือทำไมเวลาคุยโทรศัพท์เราจะนั่งเฉยๆไม่ได้วะเนี่ยต้องเดินไปเดินมาตลอดเวลามีใครเป็นบ้างไหมเฮ้ยดูเหมือนว่ามีแมวตัวหนึ่งนะครับผมกำลังตกลงมาจากระเบียงเอ้าเฮ้ยจะตกอยู่แล้วจะตกอยู่แล้วชิบหายแล้วไงเอ้าอ๋อดีนะครับผมมีคนอ่ะเอาผ้าไปรองรับแมวตัวนี้เอาไว้ลงดีๆไม่ชอบไงต้องลงทางลัดไว้สะใจกันเลยทีเดียวมีรูปแมวตัวหนึ่งนะครับผมกำลังเดินข้ามถนนใช่ไหมแล้วก็แบบว่าหยุดเดินตรงกลางถนนตรงใต้รถซะด้วยเฮ้ยเอ้ยแล้วคือแบบว่ารถกำลังแล่นไปโอ้ยแล้วคือแบบพี่คนนี้เขาได้คว้าแมวเอาไว้พอดีไม่งั้นแมวตัวนี้นะครับอาจจะโดนรถเหยียบเลยก็ได้นะเนี่ยดีนะครับพี่เขาเห็นพอดีเลยมาช่วยได้ทันจะข้ามก็รีบข้ามมันใช่ที่เดินเล่นไหมน่าโอ้โหเอ้ยแมวตัวนี้นะครับผมกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่โอ้โหเอ้ยแล้วคือแบบว่าโทรศัพท์ตกแล้วคือแบบว่าน้องเขารับไว้ได้ทันพร้อมคืนเจ้าของกันเลยทีเดียวดีนะเล็บคมเลยเกี่ยวโทรศัพท์เอาไว้ได้ไม่งั้นโทรศัพท์คงตกแตกเรียบร้อยในขณะที่แรคคูนตัวนี้นะครับผมกำลังยืนมือลอยอยู่ๆก็มีจระเข้มาจากไหนก็ไม่รู้กำลังจะกัดกินอยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหมีความมองหน้าสักหนึ่งวิเกือบโดนแดกซะแล้วโอ้โห แล้วไปยืนอะไรตรงนั้นวะนะโอ้ยในขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิดนะครับผมคือได้มีสายคล้องคอนะครับผมอยู่ในลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งแล้วคือมันได้ดึงสายคล้องคอสุนัขนะครับกำลังขึ้นไปข้างบนแล้วคือพี่คนนี้เขาอะมาเห็นพอดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะช่วยให้ทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดีนะเกือบไปแล้วใครเจ้าของสุนัขวะไม่ดูแลกันเลยอะโอ้โหเอ้ยดีนะมีคนมาเห็นพอดีไม่งั้นโอ้โหไม่น่ารอดดูจากทรงโอ้โหนอนหลับสบายเลยรู้ไหมเนี่ยมันเปลืองไฟเนี่ยเปิดตู้เย็นตากอย่างเงี้ยเอ้ยแล้วคือแบบว่าเจ้าหมูของสุนัขตัวนี้นะครับสามารถลอดใต้ตู้เย็นได้พอดีเลยนะไม่งั้นนี่ประตูตู้เย็นคงชนจมูกเรียบร้อยเกือบโดนมาเลยไม่ได้ซะแล้วนักมวยคนนี้นะครับได้ต่อยไปซะเอ้ยแล้วคือแบบว่าไล่หลุดอ้าวชิบหายแล้วไงทำยังไงดีวะเนี่ยเหวี่ยงแรงไปหน่อยแล้วเอ้ยพี่คนนี้เขาเอ้ามากระตุกเอ้าหายเลยเหรอเฮ้ยอย่าเค อาชีพเดียวกันแท้ๆจะมาต่อยกันทำไมวะเนี่ยบ้าเปล่าซื้อของมาเยอะเลยสงสัยเพิ่งไปช้อปปิ้งมานะที่ตรงทิชชู่นะเอ้ยแล้วคือแบบว่าลงไปแพ็คหนึ่งเอ้าแล้วคือแบบว่าเตะขึ้นมารับได้ต่อผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนเป็นนักฟุตบอลหรือเปล่าวะเนี่ยลีลาดีจัดเขาคนนี้นะครับผมกำลังล่องเรืออยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็ได้เอาเท้าจุ่มลงไปในน้ำด้วยแล้วจู่ๆก็มีปลาตัวหนึ่งนะครับผมดูเหมือนจะเป็นฉลามจะด้วยกำลังพุ่งมาหาเขาเฮ้ยเฮ้ยจะกัดอุ้ยหูตัวใหญ่จะด้วยนะน่าอือหือเกือบไปแล้วเกือบขาขาดแล้วไงเนี่ยพายเรือไปกลางทะเลก็อย่าเอาขาไปจุ่มมั่วซั่วนะเดี๋ยวขาขาดเพราะฉลามได้โอ้โห ผู้หญิงสองคนนี้นะครับผมดูเหมือนว่าเขาจะมาเล่นเครื่องเล่นอะไรแปลกๆกันนี่แหละดูเหมือนว่าเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะครับผมดูจากหน้าตามีความ bye bye ด้วย <laughs> ดูเหมือนจะไม่ได้กลับมาเอ้ยโอ้โหแล้วก็แบบว่าลูกอย่างนี้เลยเหรอชิงช้าเนี่ยหรือว่าอะไรวะเนี่ยไม่ใช่สรุปเชือกขาดนะแบบนี้ก็ไม่เอาดูเหมือนว่าพวกเขานะครับกำลังเล่นเกมจังก้ากันอยู่นะแล้วผู้ชายคนนี้เขาอ่ะจะดึงอันที่น่าจะดึงออกยากที่สุดอ่ะเอาดึงออกอย่างนั้นหรอเฮ้ยแล้วมันจะไม่ล้มเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล้มแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ล้มได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โคตรสุดอะคนเนี้ยเฮ้ยทำได้ไงวันนี้เป็นงงกันทั้งบ้านเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาจะทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยกระโดดเอ้ยแล้วก็แบบอุ้ยจะตกน้ำเอาอุ้ยดีนะเกาะเอาไว้ได้เกือบตกซะแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เล่นอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห ดีนะไม่มีจระเข้รอกินอยู่เฮ้ยดูเหมือนว่าพื้นน้ำแข็งนะครับผมมันกำลังแยกตัวใช่ไหมแล้วคือแบบว่าแพนกวินตัวอื่นๆอ่ะเขาว่ารอดกันหมดแล้วแล้วมีอยู่ตัวนึงอ่ะเอ้าเฮ้ยอยู่บนแผ่นน้ำแข็งนะครับผมที่มันกำลังแยกออกไปอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วไงเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้โอเคเกือบไม่ได้เจอครอบครัวซะแล้วเมื่อกี้ชูดบาสไปข้างหน้าแล้วคือเข้าไหมอ้าวไม่เข้าโอ้ยคือแม่งแน่งกลับเข้าเฉยอย่างฟลุกอะจังหวะเนี้ยตอนลงแข่งแล้วน่าจะทำแบบนี้ได้บ้างนะในขณะที่เขาคนนี้นะครับกำลังล่องเรืออยู่นะจู่ๆอะก็มีงูอะเลื้อยมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โห ตัวใหญ่ซะด้วยโอ้ยน่ากลัวชิบหายดูเหมือนว่าจะเป็นงูทะเลนะหุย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 ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอจะมาทำอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าพี่แกคนนี้นะครับผมเขาไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นเลยนะดูเหมือนว่าจะรักงูซะด้วยแหมโอเคแล้วมันก็ว่ายน้ำไปนะโอ้ยเป็นผมนี่รีบพายเรือหนีแล้วจะอยู่ทำไมไม่รู้ว่าเป็นโรคกลัวงูอยากรู้ว่าคนไม่กลัวงูนี่เขารู้สึกกันยังไงอยู่เนี่ยอยากรู้สึกอย่างนั้นบ้างอุ้ยดูเหมือนว่าจระเข้ตัวนี้นะครับผมมันกำลังกินเต่าใช่ไหมเฮ้ยแล้วก็แบบว่าเต่าอ่ะกระดองมันแข็งมากๆเลยไม่ใช่หรอแล้วมันจะกัดเข้าเหรอเนี่ยอ๋อสรุปไม่ดงไม่แดกแม่งแล้วกัดไม่เข้าปล่อยแม่งไปดีกว่าเฮ้ยโอเค you have a good day อ๋อจ่อยเลยทีเดียวนะไม่รู้จะสงสารจระเข้ตัวนี้หรือว่าสมเพชดีนะครับจะไปกินเขาจะกินไม่ได้กระดองแข็งจัดกัดไม่ลงว้ายอดแดกโอ้โหแล้วคือแบบว่าพี่คนนี้นะครับผมเขาให้อาหารจระเข้เหมือนให้อาหารแบบหมาแมวอะไรแบบนี้ก็เลยทีเดียวเฮ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าบางทีโอ้โหหุยหุยหุยแหม โยนไกลๆหน่อยก็ได้นะครับมือนี่แบบจะเข้าไปในปากจระเข้อยู่แล้วให้อาหารแต่ละทีเฮ้ยแล้วก็แบบว่าตัวมันใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยมีตั้ง 3-4 ตัว 5 ตัวเข้าแล้วโอ้โห ไม่ใช่จากเป็นคนให้อาหารจระเข้กลายเป็นอาหารซะเองนะเฮ้ย เดินไปข้างหน้าโอ้โหหิมะตกเต็มเลยนะครับผมจะเฮ้ยแล้วคือแบบว่าเขาลื่นเว้ยอ้าวชิบหายแล้วไงจะตกคลองปะเนี่ยอ๋อโอเคไม่เป็นอะไรแล้วดีนะมีรั้วกั้นพอดีเกือบตกคลองแล้วไหมล่ะโอเคเล่นร่มชูชีพนะครับผมแล้วดูเหมือนว่าเขากำลังล่อนลงแล้วคือแบบว่าหูยจะตกน้ำอยู่แล้วอุ้ยแม่ เกือบแล้วเมื่อกี้นะครับผมนะถ้าล่อนลงอีกนิดนึงนี่เกือบไปอยู่เป็นเพื่อนกับปลาเลยนะเนี่ยในทะเลสาบตกปลาเพลินๆแล้วคือแบบว่าเอ้ยลมพัดอ่ะหมวกปลิวเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเขาก็ได้ใช้เบ็ดตกปลานะครับผมนะเกี่ยวหมวกขึ้นมาอ๋อ เรียบร้อยนะครับผมนะได้คืนแล้วเฮ้ยแล้วคือแบบเอามาใส่ต่อเลยเหรอมันเปียกอยู่ไม่ใช่เหรอเอาโล่ไปเลยนะครับผมนะผู้รักษาของดีเด่นแห่งปีเอ้ยดูเหมือนว่าลิงตัวนี้นะครับผมมันกำลังปีนกิ่งไม้อยู่ใช่ไหมแล้วคือแบบว่าข้างใต้อ่ะมันคือเสือนะครับผมกำลังว่ายน้ำเล่นกันอยู่เลยโอ้โหต้อง4ตัวเฮ้ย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 หรือว่าสมัยนี้ลิงกับเสือมันอยู่ด้วยกันได้แล้วหรือเปล่าก็รอดูตอนเสือหิวดูเหมือนว่าน้องคนนี้นะครับผมเขากำลังมองไปด้านล่างนะคือแบบว่าด้านล่างโหโคตรสูงเฮ้ยแล้วคือมายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ยเอาเฮ้ย แล้วคือแล้วใครให้เออจะก้าวไปอ้าว ไอ้ห่าพื้นกระจก โอ้โหแม่งกูลุ้นต้องนาน อ๋อออกมาถ่ายรูปกันก็ทำมุมกล้องซะโอ้โหอย่างกับยืนอยู่บนดาดฟ้าโอ้ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้นะครับผมเขาอ่ะจะเป็นคนไร้บ้านนะแล้วคือแบบว่าได้มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเอาไม้เท้ามาให้ผู้ชายไร้บ้านคนนี้นะครับผมเฮ้ยเขาพิการเหรอเดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยถึงกับแบบ ก้มขอบคุณอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ลองลุกขึ้นมานะมาลองดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าโอเคเฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะพิการข้างหนึ่งใช่ไหมขาแล้วก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมเอาเงินมาให้อีกแม่โอ้โหจะร้องไห้อยู่นะเนี่ยจังหวะนี้ดีจริงๆเลยนะครับผมนะมีคนดีๆแบบนี้ในสังคมทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นเยอะแต่ว่าจะดีกว่านี้นะครับถ้าไม่มีปลา เฮ้ยดูเหมือนว่ากวางตัวนี้นะครับผมตัวมันน่ะติดอยู่ที่รั้วของประตูอยู่นะครับผมเฮ้ยแล้วพี่แกคนนี้นะครับผมเขาก็เลยเอาเลื่อยนะครับผมนะมันเลื่อยเลยนะมาช่วยกวางตัวนี้นะครับผมนะแล้วเขาจะช่วยได้หรือเปล่าก็รอดูเอาโอเคเลื่อยจนเป็นรูเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็วิ่งไปดิสงสัยจะนอนเพลินไปหน่อยนะขี้เกียจลุกเลยทีเดียว ลุกได้แล้วลุกไปเลย เอ้า สงสัยยังไม่รู้ตัวโอเค เลื่อยซะเป็นชั่วโมงนะครับผมสุดท้ายโดนนายพรานล่าแบบนี้ก็ไม่เอานะครับผมนะ <laughs> เอาดูเหมือนว่าเขาจะปัดแก้วไปด้านหน้าใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเอ้ยคือเขาต้องการให้แบบว่าแก้วอ่ะมันหล่นลงมาบนแก้วพอดีใช่ไหมโอ้ยจะลงไหมเนี่ยจังหวะเนี้ยเอาเฮ้ยไม่ตกพื้นด้วยจังหวะเนี้ยแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแล้วจะแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ยก็จะลงแก้วอีกแก้วเฟียวฟาวไหมล่ะแล้วคุณผู้ชมเหรอครับใครโฟกโชคดีเรื่องอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว